สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery สำหรับในคลิปนี้นะครับก็มาถึงนะครับคลิปสุดท้ายสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดสรุปสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง ทีนี้นะครับข้อมูลต่างๆที่แอดมินได้นะครับแบ่งปันไปไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย แล้วก็ในคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะมาประกอบเป็นสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง คำเตือนนะครับ แนวทางที่แอดมินได้แบ่งปันไปนั้นนะครับเป็นการคำนวณย้อนหลังนะซึ่งอาจจะมาจริงๆหรือไม่มาเลยก็ได้เพราะฉะนั้นท่านสมาชิกดู นะข้อมูลดังกล่าวและควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ผิดถูกขออภัยนะ เมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปดูในส่วนของข้อมูลต่างๆพร้อมๆกันครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นสิบบนนะทั้งหมดก็สามสูตรนะเอาตัวชนนะครับวัดดวงและภาวนาให้สูตรสิบบนนี้ ผ่านทุกสูตรนะครับก็จะเด่นอยู่ที่เลขสองและก็เลขเจ็ด ไม่สนดับนะครับเพราะว่าจากสถิติที่ผ่านมาสามสูตรนี้เดินระยะยาวนะ และก็หวังนะครับข้อมูลดังกล่าวจะเดินต่อเพราะฉะนั้นเด่นหลักสิบบนแอดมินจะใช้จริงนะก็คือเลขสองและเลขเจ็ด ทีนี้เราไปดูหลักหน่วยบ้างนะครับตามนี้ หลักหน่วยแอดมินก็จะใช้เพียงสองสูตรเท่านั้นซึ่งสูตรที่หนึ่งและก็สูตรที่สองนะเดินยาวมาตั้งแต่งวดที่ออกหนึ่งเก้าหกตั้งแต่ต้นปีนะครับและก็ยังไม่ผิดสองสูตรนี้ชนกันที่เลขสี่แล้วก็เลขเก้านะก็จะเด่นสำหรับหลักหน่วยนั่นเองทีนี้ทั้งหลักสิบ นะ ก็จะได้เลขสองแล้วก็เลขเจ็ดนะครับแล้วก็หลักหน่วยเราได้เลขสี่แล้วก็เลขเก้าทีนี้นะครับก็จะนำทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยมาประกบคู่กันก่อนนะครับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้เราก็มาดูคู่เงินนะ ชุดคู่เงินนะครับ สองตัวก่อนนะก็คือคู่ท้ายสิบหน่วยบนก็คือสอง สี่แล้วก็สอง เก้า อีกชุดหนึ่งก็คือเจ็ด สี่แล้วก็เจ็ด เก้า เพียงสี่ชุดเท่านั้นนะครับตามนี้นะอันนี้ก็เป็นสิบบนนะครับสอง เจ็ด แล้วก็หลักหน่วยก็คือสี่และเก้า ประกบคู่กันมีเพียงแค่สี่ชุดเท่านั้นจากหนึ่งร้อยชุดนะครับสอง สี่หรือสอง เก้ เจ็ดสี่ หรือ เจ็ดเก้า นะในงวดนี้นะครับแอดมินจะไม่ฝืนสูตรนะจะลองตามสูตรดูนะว่าจะเป็นอย่างไรแต่นะครับ ทั้งสี่ชุดนี้จะต้องมีตัวเด่นนะครับเพราะฉะนั้นแอดมินจะลองใช้ในส่วนของตัวเลขซึ่งเป็นแต้มมาตัดสี่คู่ชุดคู่เงินนี้จากสี่ชุดก็จะเหลือเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ชุดเท่านั้นนะครับทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของแต้มสองตัวบนนะครับตามนี้ ครับทีนี้เราก็มาดูในส่วนของแต้มนะก็เป็นสูตรเก่านะแล้วก็เดินดีทีเดียวหลังจากที่เราปรับสูตรไปแล้วนะครับแล้วก็ในงวดก่อนนะคำนวณได้สอง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะอันนี้คือหลักฐานนะครับออกที่แปด เจ็ด สองเพราะนั้น แต้มสิบหน่วยบนก็คือแต้มเก้านะแอดมินตัดแต้มเก้าทิ้งจริงๆเพราะสูตรนะครับ มันชนที่เลขเก้าส่วนใหญ่แล้วแต้มสองตัวบนจะไม่มาซ้ำเพราะฉะนั้นเราคาดคะเนผิดก็คือผิดนะออกที่แต้มเก้าซึ่งเป็นแต้มซ้ำและแอดมินก็ตัดแต้มเก้าทิ้งนะครับตามนี้ อันนี้ก็เป็นหลักฐานนะในงวดที่ผ่านมานะครับสิบหกมิยอหกหกเห็นไหมครับ ว่าแอดมินตัดแต้มเก้าทิ้งนะตรงนี้ เสียดาย แอดมินก็เสียดายเพราะแอดมินก็ใช้ข้อมูลนี้ในการที่เสี่ยงโชคนะครับในส่วนของข้อมูล เลขรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อผิดก็คือผิดนะ แอดมินก็ต้องขออภัยเพราะว่าตัดออกจริงๆนะครับตามนี้เพราะฉะนั้น แต้มในงวดใหม่นะก็ทำให้กับท่านสมาชิกแล้วนะครับทีนี้สูตรมาทวนเรื่องสูตรนะครับเราใช้ในส่วนของหลักแสน แสนก็คือเลขสองตัวนี้นะนำเลขสองมาใส่หน่วยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสอง นะครับนำเลขสองมาใส่แล้วก็บวกเก้าคงที่สองบวกสองเป็นสี่นะสี่บวกเก้าก็เป็นสามนะครับตำแหน่งนี้บวกสามคงที่นะเป็นหกบวกหนึ่งที่เป็นเจ็ดบวกหนึ่งที่เป็นแปดบวกหนึ่งที่เป็นเก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบเอาตัวเหลือเลขศูนย์เพราะนั้นแต้มสองตัวบนงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกหกจะได้เด่นอยู่ที่สาม หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะตามนี้แล้วก็สถิติที่ผ่านมาถือว่าใช้ได้ตามนี้ สูตรเก่า ทุกสูตรนะครับแอดมินจะคัดมาตั้งแต่งวดที่ออกหนึ่งเก้าหกตั้งแต่ต้นปีแล้วเราก็ลองใช้ ก็มีผิดบ้างมีถูกบ้างนะครับแล้วก็ ในส่วนของแต้มสองตัวบนนี้นะครับก็เดินดีทีเดียวนะหลังจากที่เราปรับสูตรไปนะครับก็จะเด่นอยู่ที่สาม หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ตามนี้เลยเพราะฉะนั้นนะครับคู่เงินนะเดี๋ยวเราก็ไปดูนะครับแต้มสามแต้มหกแต้มเจ็ดแต้มแปดแต้มเก้าแล้วก็แต้มศูนย์ ไปชนกับที่เราจับคู่ไว้หรือไม่นะครับไปรับชมครับ ครับทีนี้เราก็มาที่แผงอีกครั้งหนึ่งนะแต้มสามตัวบนนะครับไอเบนใส่ตรงนี้นะ ก็คือแต้มสาม ต่อไปก็คือแต้มหก แต้มเจ็ด แต้มแปด นะครับแต้มเก้า แล้วก็แต้มศูนย์นะอันนี้ก็จะใส่ในส่วนของแต้มนะ ตรงนี้ นะ แต้มนะสองตัวบนนะครับแต้มสามแต้มหกแต้มเจ็ดแต้มแปดแต้มเก้าแต้มศูนย์อ่ะครบแล้วนะครับทีนี้เราก็กลับมาดูในส่วนของตัวเลขนะครับเพราะฉะนั้นแต้มสามนะท่านสมาชิกดูนะครับแต้มสามในที่นี้มีไหม ไม่มี แต้มหกในที่นี้ก็มีสอง สี่แล้วก็มีเจ็ด เก้า และก็แต้มเจ็ดในนี้ไม่มี แต้มแปดไม่มีแต้มเก้าไม่มีแต้มศูนย์ไม่มีนะเพราะฉะนั้นนะครับก็จะเด่นที่แต้มหกเพราะชนเพียงแค่สองตัวเลขก็คือในส่วนของเลขสอง สี่กับเจ็ด เก้าตรงนี้ นะ สอง สี่กับเจ็ด เก้าก็จะเด่นสำหรับสองตัวบนงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นเองนะอันนี้ก็ใส่ลูกศรที่ อย่างนี้ไว้นะ ก็จะเด่นเพียงสองตัวเลขนะครับและ สอง เก้าและก็เจ็ด สี่ก็จะเป็นตัวรองนะทีนี้เมื่อเราได้นะตัวเลขของคู่เงินแล้วนะแล้วก็เป็นตัวเด่นเพราะนั้นหลักร้อยจะนำมาใช้เพื่อมาประกบของตัวเลขก็คือ ชุดนี้นะใครชอบในส่วนของตัวเลขเช่น บางท่านก็ชอบเลขหนึ่ง บางท่านก็ชอบเลขศูนย์บางท่านก็ชอบเลขเก้านะบางท่านก็ชอบเลขเจ็ดแต่ทั้งสามสูตรนี้เดินระยะยาวนะตั้งแต่งวดที่ออกหนึ่ง เก้า หกเพราะฉะนั้นทั้งสามสูตรนี้ชนกันที่เลขห้าแล้วก็เลขหก นะก็ตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นแอดมินจะไม่ฝืนสูตรนะครับและจะนำเลขห้าและเลขหกนี้มาประกบเลขก็คือสอง สี่กับ เจ็ด เก้านะครับตามนี้ ครับทีนี้เราก็กลับมาดูนะในส่วนของประกบหลักร้อยนะครับก็จะเด่นอยู่ที่ห้า สอง สี่ ห้า เจ็ด เก้า หก สอง สี่ หก เจ็ด เก้าเพียงสี่ชุดเท่านั้นนะครับและนะยังไม่จบนะ สี่ชุดนี้นะจะต้องมีชุดที่เด่นที่สุดนั่นก็คือแต้มของสามตัวบนนะครับทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของแต้มสามตัวบนนะครับมาดูแล้วก็จับแต้มดูว่า สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง สี่คู่ชุดนี้ชุดไหนจะเด่นที่สุดนะครับไปเราชมครับ ครับทีนี้เราก็มาดูในส่วนของแต้มสามตัวบนบ้างนะก็ในงวดก่อนคำนวณได้เจ็ด แปด เก้า สอง สาม สี่ออกที่แปด เจ็ด สองก็แต้มสามตัวบนก็คือนำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งรวมกันแล้ว ได้เท่าไหร่เอาตัวหน่วยนั่นก็คือแต้มของสามตัวบนนะครับทีนี้เคยผิดไปหนึ่งครั้งแล้วก็กลับมาเดิน แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าเอาตัวคือเลขห้าและนำเลขห้าบวกสองเป็นเจ็ดนั่นคือแต้มสามตัวบนคือแต้มเจ็ดนั่นเองซึ่งตรงนี้ของเราก็มีแต้มเจ็ดอยู่ถือว่ากลับมาเดินนะทีนี้งวดใหม่นะก็คำนวณให้กับท่านสมาชิกแล้วอ่ะทีนี้ท่านสมาชิกที่สนใจในเรื่องของ นะการคำนวณเรื่องแต้มสามตัวบน แอดมินจะทวนสูตรไปพร้อมๆกับท่านสมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะใช้ในส่วนของหลักแสนงวดก่อนนะ หลักแสนงวดก่อนก็คือเลขหนึ่งตรงนี้ นะนำเลขหนึ่งมาวางนะครับ หลักพันปัจจุบันก็คือเลขสี่ตรงนี้นะครับนำเลขสี่มาวาง แล้วก็บวกด้วยหน่วยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสองนะตรงนี้นะครับแล้วก็บวกเก้าคงที่เพราะฉะนั้นหนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าก็เป็นสิบหกนะเอาแต่หน่วยก็คือเลขหกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปดตำแหน่งนี้บวกสามคงที่นะครับเป็นสิบเอ็ดเอาตรงนี้เลขหนึ่งบวกหนึ่งที่เป็นสองแล้วก็บวกหนึ่งที่ก็เป็นสามเพราะนั้นแต้มสามตัวบนในสูตรนี้จะเด่นอยู่ที่หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามนะและนี่ก็เป็นสถิติของเขา ทีนี้ ใครสนใจเรื่องสูตรก็แคปไปเลยนะ เอาไปใช้ถ้าเดินต่อก็ใช้ต่อนะครับตามนี้เพราะฉะนั้นนะแต้มสามตัวบนนะครับก็จะเด่นอยู่ที่แต้มหก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามนั่นเองทีนี้เดี๋ยวเราก็กลับไปที่แผงแล้วก็ไปดูนะว่าสามตัวบนนะ ของเรานั้นจะไปตรงกับ คู่แต้มนะตรงนี้คือแต้มอะไรนะครับตามเราชมครับ ครับทีนี้เราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะแต้มหนึ่งร้อยสิบหน่วยก็คือแต้มรวมสามตัวบนก็ประกอบไปด้วยหก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามนะครับ ห้าบวกสองเป็นเจ็ด นะและนำเลขเจ็ดบวกสี่ก็เป็นสิบเอ็ดนั่นก็คือแต้มหนึ่งเพราะนั้นห้า สอง สี่คือแต้มหนึ่งนะตรงนี้ถือว่าเข้าแต้มนะครับและก็ หก สอง สี่ หกบวกสองเป็นแปดนะแปดบวกสี่ก็เป็นสิบสองนั่นคือแต้มสองนะก็ถือว่าเข้าแต้มนะครับ อันนี้นะครับห้าบวกเจ็ดก็เป็นสิบสองเอาตัวหนึ่งคือเลขสองและนำเลขสองไปบวกเก้านะก็คือสิบเอ็ดนะคือแต้มหนึ่งนะ และอันนี้ล่ะ หกบวกเจ็ดก็เป็นสิบสามเอาตัวหนึ่งเลขสามนะและนำเลขสามไปบวกเก้านะครับก็เป็นแต้มเท่าไหร่ครับแต้มสองนะ สรุปก็คือทั้ง สี่ ชุดนี้นะครับ ก็จะเด่นเท่าๆกัน แต่แอดมินจะมองตัวเลขนี้ก็คือมองไปที่เลข เก้า นะตรงนี้นะครับ ชอบส่วนตัวนะ ก็จะมีเลข เก้า ตรงนี้นะเป็นตัวเด่นให้กับท่านสมาชิกนะครับ อ่ะก็คือ ห้าเจ็ดเก้า แล้วก็ หกเจ็ดเก้า เป็นตัวเด่นนะ และก็ในส่วนของ ห้าสองสี่ กับ หกสองสี่ นี้ก็คือตัวรองนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นข้อมูลนะครับสำหรับนะแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกหก นี้ และก็หวังนะครับข้อมูลดังกล่าวจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านสมาชิก และก็ภาวนาให้ทุกสูตรเดินต่อนะเราก็จะได้มีโอกาสถูกในส่วนของนะ หลักสิบหลักหน่วย แล้วก็หลักร้อย รวมไปถึงถ้าหลักแสน หลักหมื่นหลักพันถูกด้วยก็ยิ่งดีนะ จะได้ถูกรางวัลที่หนึ่งไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขออวยพรให้กับท่านสมาชิกโชคดีทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ดูข้อมูลอย่างมีสตินะครับ ถ้าชอบก็นำไปใช้ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ต้องลาท่านสมาชิกไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ